ภัยรายวัน โดย สุคนธ์ ชัยอารีย์ ตอน ตำรวจสีขาวมีไหม แมว 9 ชีวิต มาจากการที่มันสามารถเอาตัวรอดจากสถานการณ์คับขัน โดยเฉพาะยามตกลงมาจากที่สูงสุดมันเอาตัวรอดได้ ไม่ตาย ว่างั้นเถอะ เลยนำมาเปรียบเทียบในชีวิตของ “บิ๊กโจ๊ก” พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล ล้มลุกคลุกคลานมาหลายครั้งหลายหน ในดงโจรสีกากี ยังสามารถเอาตัวรอดได้ เหมือนแมว 9 ชีวิต ครั้งล่าสุดแมวตัวที่ 9 คิดการใหญ่ จะเป็นเสือตัวที่ 9 เผอิญก้างมาติดคอเสียก่อน จึงไม่รู้ว่าในอนาคตใครจะช่วยเอาก้างติดคอเสือออกมาได้สำเร็จ ว่ากันว่าก้างชิ้นนี้เข้าลึกเกินล้วงออกมาให้หลุดจากคอเสือได้แล้ว จึงจำใจต้องปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ จะได้กลับมาเป็นแมว 9 ชีวิต หรือเสือลำบากตัวต่อไปหรือไม่หาหมอมือดีมารักษาให้รอดได้หรือไม่ ว่ากันว่าทางออกของแมว 9 ชีวิต มีอยู่ทางเดียว แหกคอกเชลยศึกในสงครามสีกากี มาอยู่ในคอกการเมือง หลังหลุดคอกกรรมที่ทำเอาไว้ในอดีตถึงปัจจุบัน ให้หมดสิ้นเสียก่อนวันเวลาที่หวังตั้งใจกลับมาเป็นแมว 9 ชีวิต หรือยึดอำนาจตำแหน่งแม่ทัพสีกากี โอกาสน้อยมาก เส้นทางกรรมที่ผ่านมา ถ้าเป็นเสือก็อดหมดลายเขี้ยวเล็บ เป็นเสือลำบากไปแล้ว เพราะก้างในคอมันมีมากเหลือเกินในวงล้อมสีกากี เท่าที่มองดู จะเหลือเสือตัวไหนบ้าง ที่ไม่มีก้างติดคอ ขึ้นมาเป็นผู้นำใสซื่อมือสะอาดได้ยากอยู่ เพราะแดนเสือปล่อยให้อยู่รวมกันเป็นดงโจร กลายเป็นพวกเสือหิว ทั้งหัวและหาง สายหาเหยื่อไปทั่วใครจะเป็นหัวเสือใสสะอาดตัวใหม่ ที่ไม่มีก้างติดคอ มานำทัพเข้าสู่กองทัพสีกากี ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์สายประชาชนต้องแสดงตนให้เห็นอย่างน้อยไม่ด้อยกว่าบิ๊กโจ๊กมีบ้างไหม ในที่สุดก็ยอมรับหัวยังสั่นหางยังส่ายขยายพันธุ์ไปถึงพวกเสือการเมืองยังยึดโยงอยู่กับอำนาจโจรในเครื่องแบบที่เกาะกันมา เอาง่ายๆ ผู้นำรัฐบาลท่านใด กล้าเด็ดหัวเสือสีกากีที่เกาะกินผลประโยชน์เถื่อนเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมือง ให้จบลงที่เสือตัวสุดท้ายที่อ้างว่าเป็นหัวโจกสำคัญทำให้วงการตำรวจส่วนใหญ่เสียหาย โดนทุบหม้อข้าวจับมารีดสายเลือดชั่วออกจากตัวนักรบปล้นชาติให้จางลงได้เสียก่อนได้หรือไม่ เพราะเท่าที่เห็นต้นแบบตำรวจสีขาวในสำนักงานตำรวจแห่งชาติถูกฉีดสีเทาใส่สมอง มองเห็นแต่กองพลผลประโยชน์กันแทบไม่เหลือ หมดเชื้อสายสีกากีไปแล้ว สุคนธ์ ชัยอารีย์ สืบจากข่าวรายงาน
สนใจลงโฆษณากับสืบจากข่าว ที่มียอดคนติดตามกว่า 1 ล้าน user และคนดูกว่า 10 ล้านวิวต่อเดือน ติดต่อได้ที่โทรศัพท์ 0869959575 และอีเมลสืบจากข่าว @gmail.com